สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนจูนช่องกล่องดาวเทียมนะครับ วิธีนี้นะครับสามารถใช้ได้กับหลายกล่องนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันในรายละเอียดต่างๆนะครับ วันนี้จะสอนโดยใช้กล่อง พี เอส ไอ S สอง HD นะครับ เชื่อมต่อกับจานในระบบ KU-BAND ครับ ก่อนที่เราจะจูนนะครับ เราต้องรู้ข้อมูลช่องก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ แล้วก็ค้นด้วยคำว่า LyngSat นะครับ สะกดด้วยภาษาอังกฤษนะครับ L Y N G S A T นะครับ หลังจากนั้นก็กดค้นหาได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้คลิกลิงก์ ลิงแซด ดอท คอม ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในเว็บแล้วนะครับ ให้ดูที่คำว่า Satellite นะครับ แล้วคลิกคำว่า Asia ครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเอเชียแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วให้หาคำว่าไทยคมหกนะครับ โดยคำว่าไทยคมหกเนี่ยจะอยู่ที่ช่อง เจ็ดสิบแปดจุดห้า อี นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าไทยคมหกได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าไทยคมหกแล้วนะครับ ให้เราคลิกคำว่าไทยคมหกทับแปดครับ หลังจากนั้นนะครับ เว็บจะแสดงรายการของช่องที่เราสามารถจูนได้ให้เราดูนะครับ โดยช่วงบนนะครับจะเป็นช่วงของความถี่ในระบบ C-band นะครับ จะเป็นความถี่ในหลักพันนะครับ จะเห็นว่ามีตัวเลขอยู่ สี่ ตัวนะครับ เราต้องเลื่อนลงไปด้านล่างเพื่อหาความถี่ของระบบ KU-BAND เพราะว่าตอนนี้เราจะจูนช่องในกล่อง KU-BAND นะครับ ความถี่ที่ใช้ในระบบ KU-BAND จะอยู่ด้านล่าง C-band นะครับ จะมีความถี่เป็นหลักหมื่นนะครับ โดยจะมีตัวเลขทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปดูเรื่อยๆนะครับ ช่องที่เราจะสามารถจูนและดูได้นะครับ จะต้องเป็นช่องที่เขาไม่ได้ล็อกรหัสนะครับ จะมีสีเหลืองหรือว่าสีเขียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสีส้มหรือว่าสีแดงเราจะไม่สามารถจูนได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นช่องสีเหลืองหรือว่าสีเขียวนะครับ เขาจะไม่ล็อกรหัส เราสามารถจูนและดูได้ครับ วันนี้นะครับจะลองจูนช่องที่ชื่อว่าตูนตูนให้ดูนะครับ โดยอันนี้จะเป็นช่องที่เห็นว่าเป็นสีเหลืองนะครับ สามารถจูนดูได้นะครับ อยู่ที่ความถี่ หนึ่งสองหกแปดเจ็ด วี นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องจำเลขก่อนนะครับ จะต้องมีเลข หนึ่งสองหกแปดเจ็ด วี และก็เลขด้านหลังนะครับ สามสองเก้า และ สี่สองเก้า นะครับ ดูด้านหลังช่องนะครับ จะมีเลขเขียนไว้นะครับ ต่อไปเรามาเริ่มจูนช่องกันเลยนะครับ เริ่มที่เราต้องเปิดทีวีตามปกติก่อนนะครับ เมื่อทีวีติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เรานำรีโมทของกล่องดาวเทียมนะครับ หรือว่ากล่อง พี เอส ไอ เอส สอง เนี่ย มากดที่คำว่าเมนูครับ กดเลยครับ เมื่อกดแล้วนะครับ จะปรากฏแถบสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เรากดลงหนึ่งทีนะครับ แล้วแถบสีเหลืองจะอยู่ที่การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ให้เรากดโอเคครับ หลังจากนั้นจะมาที่หน้าต่างการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ให้เรากดคำว่า Sat Mail ที่รีโมทนะครับ ปุ่มนี้นะครับจะอยู่ด้านล่างปุ่มสีแดงนะครับ เขียนว่า เอส เอ ที ทับ เอ็ม เอ ไอ แอล นะครับ หรือว่าเรียกว่า Sat Mail นะครับ กดได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีความถี่ต่างๆขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกความถี่ที่เราต้องการนะครับ ก็คือ หนึ่งสองหกแปดเจ็ด วี นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคให้มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ เมื่อเครื่องหมายขึ้นแล้วนะครับ ให้ดูที่ช่องคุณภาพสัญญาณนะครับ ควรมีแถบสีเขียวขึ้นนะครับ อย่างน้อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นให้กดที่ปุ่มสีน้ำเงินที่เขียนว่า อี พี จี นะครับ จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับ เมื่อหน้าต่างเล็กๆนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้กดปุ่มลงล่างหนึ่งครั้งนะครับ ให้แถบสีเหลืองนะครับ เลื่อนไปอยู่ที่โหมดค้นหานะครับ กดปุ่มด้านขวานะครับ ให้เปลี่ยนจากโหมดปกติไปเป็นโหมด พี ไอ ดี นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มลงล่างนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคเพื่อกรอกเลขรหัสนะครับ เลขรหัสจะเป็นเลขที่อยู่ด้านหลังของช่องที่อยู่ในเว็บ LinkSat นะครับ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ เมื่อกดโอเคจะมีขีดด้านล่างให้เราพิมพ์เลขได้นะครับ ก็กด ศูนย์ สาม สอง เก้า นะครับ แล้วก็กดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ สำหรับอันที่สองนะครับ เลื่อนสีเหลืองไปอยู่ที่คำว่า Audio ปิดนะครับ แล้วก็กดโอเคเพื่อกรอกตัวเลขนะครับ กรอกตัวเลขตามที่เราจดมาจากเว็บเลยนะครับ ศูนย์ สี่ สอง เก้า นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ แล้วก็ไปที่ พี ซี อาร์ พี ไอ ดี นะครับ อันนี้จะเลขเดียวกันกับ Video พี ไอ ดี นะครับ กดโอเค แล้วก็กรอกตัวเลข ศูนย์ สาม สอง เก้า แล้วก็กดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาที่คำว่าค้นหา แล้วก็กดโอเคครับ เครื่องจะทำการค้นหาช่องนะครับ ให้เรารอสักครู่จนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อสิ้นสุดการค้นหานะครับ ก็ให้กดโอเคเพื่อตกลงครับ เพียงเท่านี้กล่องก็จะบันทึกข้อมูลนะครับ และช่องที่เราจูนก็จะมาแล้วนะครับ เมื่อได้ช่องมาแล้วนะครับ ให้เรากดรีโมทที่คำว่า info นะครับ info นะครับ เพื่อดูข้อมูลของช่องนะครับ หลังจากนั้นที่เรากด info แล้วนะครับ ข้อมูลของช่องก็จะขึ้นมานะครับ เมื่อข้อมูลขึ้นแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม exit นะครับ exit นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม exit เนี่ย กล่องจะโชว์ว่าช่องนี้นะครับ อยู่ที่ช่องไหนนะครับ หมายเลขอะไรนะครับ ตามรูปก็จะเป็นช่อง สี่สี่เจ็ด นะครับ ให้เราจำไว้และสามารถกดดูได้เลยในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆครับ สวัสดีครับ